สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับต้นไม้ที่เราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ต้นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือพลูปีกนก หรือพลูใบย่น หรือบางคนอาจจะเรียกว่าพลูระเบิดนะคะ สำหรับชื่อภาษาอังกฤษก็อย่างเช่น มอนสเตอร่า คาสติเนนัม หรือ Bluebird ค่ะ ข้อมูลทั่วไปของพลูปีกนกนะคะ ก็คืออยู่ในวงอาราซิอีค่ะ ประเภทของต้นไม้ชนิดนี้เป็นแบบไม้เลื้อย ซึ่งมีอายุได้หลายปี สำหรับชื่ออื่นๆก็อย่างที่ได้บอกไปในต้นคลิปนะคะ ลักษณะของต้นไม้เป็นยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ใบนะคะจะเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนค่ะ รูปรีถึงรูปไข่กว้าง ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเรียบ เห็นเส้นใบชัดเจนจนดูเหมือนผิวใบย่นนะคะ บางครั้งก็เลยเรียกว่าพลูใบย่น และแผ่นใบก็จะหนา มีลักษณะสีเขียวอมเหลืองค่ะ และเจ้าพลูปีกนกนี้นะคะ จริงๆแล้วมีดอกด้วยค่ะ ดอกก็จะออกเป็นช่อแบบช่อเชิงลดมีกาบ ดอกย่อยขนาดเล็ก และเราจะไม่เห็นก้านดอกค่ะ ลักษณะลำต้นของพลูปีกนกนะคะ ก็จะเป็นลำต้นเล็กทรงกระบอก มีข้อปล้อง รากจะออกตามข้อปล้องค่ะ และพลูชนิดนี้นะคะ มีอัตราการเจริญเติบโตปานกลางถึงเร็วค่ะ สำหรับวิธีการปลูกเลี้ยงนะคะ เรามาดูที่ดินหรือวัสดุปลูกกันก่อน พลูปีกนกก็เหมือนเหมือนพลูอื่นๆ หรือมอนสเตอร่าอื่นด้วยค่ะ นั่นก็คือชอบวัสดุปลูกระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบน้ำขังแฉะ ในภาพก็เป็นตัวอย่างของวัสดุปลูก ที่มีคุณสมบัติดังกล่าวนะคะ อย่างเช่นเพอร์ไลท์ และก็กาบมะพร้าวสับค่ะ และมีรูปของปุ๋ยนะคะ ซึ่งเราต้องให้ก็คือปุ๋ยออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 ค่ะ ปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นแสงแดดนะคะ พลูปีกนกต้องการแสงแดดรำไรค่ะ หรือค่อนข้างร่ม ถ้าโดนแดดโดยตรงใบก็อาจจะไหม้ได้ และสำหรับน้ำนะคะ ก็ต้องการน้ำปริมาณที่ปานกลางถึงค่อนข้างมากค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำน้อยก็จะเกิดความเหี่ยว แต่ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ ว่าน้ำต้องไม่ขังแฉะ ไม่อย่างนั้นรากก็จะเน่าได้ค่ะ การขยายพันธุ์ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการปักชำลำต้น คล้ายๆกับต้นพลูอื่นๆค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลเล็กๆน้อยๆของพลูปีกนกที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ถ้าชอบก็ไปหาซื้อกันได้ค่ะ ต้นละไม่กี่สิบบาทเองนะคะ นอกจากมีความสวยงามด้วยลักษณะใบที่เด่นแปลกตาแล้วนะคะ ต้นพลูปีกนกก็ยังเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ด้วย และถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบพลูเป็นพิเศษ เราก็เคยได้ทำคลิปที่เกี่ยวกับพลูชนิดต่างๆ ประมาณ ห้า ชนิดไว้ในก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะย้อนกลับไปดูในคลิปนั้นๆได้ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ